สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวโทนนะครับ ยามมื้อเช้า วันนี้เป็นเช้าวันที่ 19 นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ตี 5 ครึ่งครับ ฝนมื้อวานตกส่ำใด นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับว่าฝนตกส่ำใดมื้อวานนี่ นี่ครับ ดินลาย ตกเพราะดินลายครับมื้อวานนี้ เอ๊ะ ทั้งฟ้าฮ้อง ทั้งฟ้าเหลื่อม ทั้งลม สรุปแล้วก็คือตกเพราะดินลายๆ นะครับ พ่ออาชิตะก็เลยนอนสบายๆ เลย กางซุ้มนอนคือ คือทีมงานพ่ออาชิตานี่คือเป็นทีมงานแคมป์นะครับ ไปเที่ยวไปเข้าค่ายเข้านั่นเข้านี่นะครับ
โอ้ย เขามีเห็ดเผาะแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ใส่เห็ดเฟืองเหรอ
อ้าว รถมา รถมา
ถือว่าใหญ่เลย กระเด็นได้คือกันเลยน่ะ
เป็นรถพระอาจารย์บุญหนุนนะครับ <laughs> รถพระอาจารย์บุญหนุนครับ ไปแต่เช้าเลยมื้อนี้
มันยังบ่ทันดับ
ปลาอันนั้นบ่ ที่ปลานิ่นไปน่ะ ปลานิ่น
แต่นี่บ่แกงเห็ดเผาะ แล้วสิใส่อันนี้นำ ใส่หน่อไม้นำ แต่บ่ต้องใส่หลาย
ออกไปใส่ มาใส่เด้อ
พี่โด
เออ ผมก็ว่ามันสวนทางกัน เพราะมันไปปลุกเราด้วย
คือกิน <coughs> เนื้อกินหมูหลายนะครับ ก็เลยอยากกินปลา บ่อปลาเนี่ย เฮามีโครงการอยู่นะครับพี่น้อง โครงการของเฮาก็คือ โครงการของเฮาก็คือ ถ้าเกี่ยวข้าวออกนะครับ เกี่ยวข้าวออกแล้ว เฮาก็จะปล่อยให้บ่อน้ำแห้ง สูบน้ำออกนะครับ แล้วก็เอาปลาเอาหยังออกให้เบิดนะครับ พอทุกอย่างออกเบิดแล้ว รถแมคโครนะครับ รถแมคโครที่แมคโครน้อยนะครับ ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดกำแพงนะ ก็สิเอามาลอกสระน้ำนี่ครับ เฮ็ดสระน้ำใหม่นะครับ ขุดลอกลงอีกนะครับ แล้วก็จะเลี้ยงปลาชนิดเดียวนะครับ นั่นก็คือปลาเข็งครับ สามารถหากินได้นะพี่น้อง พ่อใหญ่เลินนะครับ คนที่ติดต่อกับเจ้าที่ได้ <coughs> นี่คือต้นแคนะครับ
ดอกแค
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไว้หรือบ่นะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะต้องฉาบกำแพงนะครับ
ดอกแคที่อ้ายบ่แค
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ สดชื่นแจ่มใสนะพี่น้อง นี่คือน้ำซึมนะครับ น้ำซึมจากบ่อนะ ข้างคันแทนี่มีน้ำซึม เมื่อคืนกะไลฟ์สดนะครับพี่น้อง ไลฟ์สด แต่ว่าเมื่อคืนไลฟ์เดิกแน่นะครับ เพราะว่าทำภารกิจกันไปตลาดแน่ แล้วกะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่นะครับ กว่าจะได้เวลาไลฟ์สดกะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ ได้ไลฟ์สดก็เลยเดิกแน่นะครับ หลังจากไลฟ์สดแล้วก็ได้พักผ่อน เพราะว่าเช้านี้เฮาก็มีภารกิจ มีกิจกรรมนะครับ ในการไหว้ขึ้นบ้านใหม่ปู่ตานะครับ รอติดตามรับชมได้เลยนะครับพี่น้องว่าสิมีกิจกรรมอีหยังให้ติดตามแน่นะครับ มื้อนี้ก่อนที่มื้อแลงนะครับ จะได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอพนมไพรนะครับ บุญประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับพี่น้อง กิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับ สำหรับกิจกรรมทางทีมงานรถตู้ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ย่างไปย่างมาก็มามุมนี้ครับ มุมที่มีความสวยงามนะครับ อีกมุมหนึ่ง ย่างมาเบิ่งบัดใดก็งามบัดนั้นนะครับ ย่างมาเบิ่งบัดใดก็สวยงามบัดนั้นนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ